สวัสดีครับ 168 VIP นะท่านผู้ชมก็อยู่กับ นาคาย Easybet711 นะครับท่านผู้ชม มาแรกไปที่น้ำเงิน น้ำเงินนะครับจะมาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ มาดูว่าจะสวยๆงามๆไหม มี1กับ5ครับท่านผู้ชม6ครับ โอเคสวยครับท่านผู้ชมหมายแรกนี่สวยๆไปเลยนี่ครับท่านผู้ชมหมายแรกนี่สวยๆไปเลยนะ ก็น่าจะเป็นแบบว่าปิงปองเลยครับท่านผู้ชม ขอปิงปองไปเลยแล้วกัน มาหรือเปล่า เขา6เรา6ทายเกมนะครับท่านผู้ชม อยากจะเต็งสักทีนะท่านผู้ชมทรงแบบนี้ถ้าเต็งนี่สวยๆเลยล่ะ 3K ซ้ำไป กับแดงนะครับ ต้องมาแล้วล่ะกับเปิดนี่ มาหรือเปล่า โอเคครับ เขาแค่1เรา3เขาโก่งเข้าไปอีกทีดิ โอ้โห9เลยว่ะ เรียบร้อยอะจังหวะนี้ เหลือ 2.6K นะครับท่านผู้ชม9กับ3หรือ3กับ1นะ <laughs> เฮ้ย1กับ1รอดวะเนี่ย โอ้โห 1-0นี่น่ากลัวจริงๆว่ะมาแบบนี้ เกินไปพี่ เทแดงครับท่านผู้ชม ได้ไหมนี้ไหมหน้าผมเทอีกอะ ไม่มาก็พอ มาหรือเปล่าแค่นั้นแหละ ก็เปิดนี้ ขอสวยๆงามๆมาทีเฮ้ย9กับ1เขา8แล้ว พอครับแยกย้าย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะผู้ชม สวัสดีครับ